โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวผมมาสอนเล่น Nakroth นะครับ ว่าจะเล่นเป็นยังไงนะ โอเค ตอนนี้เราก็ดูไฮไลท์ไปก่อนแล้วกัน นะ ก่อนที่เราจะไปเล่น Nakroth เนี่ย ก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าตัวละครมัน ทำอะไรได้บ้าง ทุกตัวนะครับ ไม่ใช่แค่ Nakroth นะ ตอนนี้เราก็โดนนะ ผมก็สวนไปครับ วัดไปวัดไป game นี้ก็ค่อนข้างขาดนะ โอเค ก็ต้องรู้ก่อนนะ skill หนึ่ง Nakroth เนี่ยเป็นการ พุ่งไปนะครับ งัดถ้าเกิดโดนก็จะงัด เกิดใช้ได้อีกทีก็จะเป็นการพุ่งออกนะครับ เป็นการฟันดาบลงนะ ก็ skill ที่2เป็นการสไลด์นะครับ ถอยหลัง แล้วก็โจมตี แบบกวาดนะครับ โพะโพะ <laughs> ก็ skill passive เป็นการแบบเมื่อเราใช้ skill โดนศัตรูเราก็จะตีเร็วขึ้นนะครับ ก็ ulti ก็ไม่มีอะไรนะ กันสถานะ แบบฟันชุ่งเชงเชงเชง <laughs> โอเค มาดูกันในเกมเลยแล้วกันนะ ตอนนี้เราก็ เริ่มฟ้านะครับ เดี๋ยวเรามาดู ว่า ผมจะเดินเกมออกมาเป็นยังไงนะ อันนี้เมื่อกี้ตรงกลางผมไม่ได้ไปนะครับ แต่ว่า เพื่อนฆ่าได้ก็ถือว่าดีนะ คือเหมือนตอนแรกเพื่อนจะให้เราไปแท็กนะ แต่เราไม่ไปแท็กตรงกลางนะครับ เพราะอะไรหรอ ไม่อยากแท็กครับ ไม่อยากโผล่นะ แต่ถ้าแท็กก็ได้มันก็รวยนะครับ ตอนนี้เพื่อนบุกแล้วนะ เราก็ต้องไปช่วยเพื่อนนะครับ รอจังหวะเข้าดีๆนะครับ ไม่ต้องรีบปุ๊บเห็นไหมเข้าลิงได้ อุ้ยเขาเอาบูไปเฉยเลย แต่ก็น่าจะตายนะลิง อย่าหนี อย่าหนี ออกนะครับ อ้อยมา ถอยเพื่อนถอย โอเค เสียเพื่อนหนึ่งคนนะ ตัวละคร Nakroth เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง speed แยกดันได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็การออกของของ Nakroth เนี่ย สามารถออกของได้หลายแบบนะ มันอยู่ที่สถานการณ์กับฮีโร่อีกฝั่งนั้นนะครับ แต่ผม ก็ชอบ ก็แล้วแต่นั่นแหละ ผมก็ชอบออกสองแบบนะ มันมีเซตขวานกับเซต ดาบฟาร์มนะ ดาบขวานแล้วก็ มันชื่อว่าอะไรนะ ไอโซลิเวอร์โซลิเวอร์กับ เมทัลอัลลา ภาษาอังกฤษมาหน่อยดี นะ ไอสองชิ้นเนี้ยมันสามารถออกของได้แบบ คือ สถานการณ์นะ ตามฮีโร่ที่เราจะเจอนะครับ ถ้าเกิด เราเจอ ฮีโร่ประเภท ที่แบบ burst แรงๆแบบ Nakroth สู้ไม่ได้ ผมแนะนำให้ออกขวานนะ แต่ถ้าเกิดเรามั่นใจตัวเองก็ออกโซลิเวอร์ได้เหมือนกันนะครับ แต่มันก็ต้องมีความชิลสักหน่อยนะ ก็ถ้าเราเล่น Nakroth เนี่ย มีอย่างหนึ่งที่เราต้อง รู้เลยนะครับว่า timing ครับ timing การเกิด buff ของฝ่ายเราและฝ่ายตรงข้ามนะ จะทำให้เรา อันนี้ได้ดีนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปเวทได้ค่อนข้างตรงเวลาแล้วก็ได้ป่าเขามาค่อนข้างฟรีนะ คล้ายๆว่าเสบียงของเขาอะ โอเคข้างล่างบวกนะครับ ที่จริงผมไปเลยก็ได้นะแต่ผมขี้เกียจ เพื่อนน่าจะสู้ได้อุ้ยไม่ได้เฉยเลย โอเคเราไปช่วยสักหน่อยนะ เหมือนเขาจะรู้นะครับ โอเคเขากลับมานะครับก็เข้าเลยครับตายนะครับอย่างนี้ เรียบร้อยตายเกิด โอเคเราก็มามังกรครับ เกมนี้ค่อนข้างเล่นง่ายนะไม่มีอะไรมาก ก็ Nakroth มัน เป็นตัวที่แบบว่ายังไงอะต้องเข้าใจตัวละครนะ Nakroth มันไม่ใช่เป็นตัวที่มันเป็น assassin ที่ล้วง ชุดเดียวได้ก็จริงนะครับแต่ว่า ถ้าโดนสวนมาก็บาง เหมือนนุ่นเหมือนกันนะถ้าเกิดออกโซลิเบอร์นะครับ ถ้าออกขวานก็จะเล่นค่อนข้างสบายนะครับตายค่อนข้างยาก แต่ว่า damage ก็มีอย่างนั้นแหละแต่ว่าไม่สามารถฆ่าได้ในชุดเดียวนะ โอเคจะบวกกันตรงกลางครับเรียบร้อยเพื่อนเราตายหนึ่งครับ โอ้โห4ตัวนะ รอ โอเคลิกเตอร์เข้าแล้วนะผมรอลิกเตอร์นะ ไม่ใช่ลิกเตอร์ครับงัดโชะหุยงัด2สวยงามครับใส่ให้สุดครับเกือบตาย โอเค รอดนะรอดนะ rune ผมใช้ rune คีนะผมไม่ได้ใช้ rune ดูดเลือดนะ ไม่รู้ว่าผมชอบ rune คีนะคีแล้วก็ วิ่งไว พวกสปิริตหรือ assassin อย่างเงี้ยแล้วแต่ถนัดเลยนะถ้าเกิดชอบ rune ดูดเลือดก็ใส่ rune ดูดเลือดนะครับแต่ผมชอบ assassin นะ แล้วก็คีแล้วก็ Dragon Claw แล้วแต่ความชอบนะครับตอนนี้ผมก็เป็น Spear of Longinus นะ แล้วก็จะบอกว่าถ้าเกิดเล่นเซตขวานเนี่ย ผมไม่แนะนำให้ออก spear ไม่ใช่ดิ Broken Spear นะครับ เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะ Broken Spear มันไม่มีลด cooldown นะ เราต้องพยายามทำ ลด cooldown Nakroth ให้ได้อย่างน้อยอ่ะ 20% นะครับเพื่อมาบวกกับ buff ฟ้าก็จะเป็น 40 นะ ถ้าเกิด Nakroth มี cooldown แค่ 10% นะไม่พอนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มี buff ฟ้าเนี่ยค่อนข้าง เล่นยากนะ เพราะว่าลด cooldown Nakroth ค่อนข้างดีนะครับทำให้แบบ ผิวไหวผิวไหว นั่นแหละ โอเคตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะ อันนี้บนว่างนะครับ รอได้นะโอเคเห็นอ้อยนะครับ ลองเข้าไปสู้กับเขาสักหน่อยนะ วิแรงนะวิแรงนะ โอเคเราไม่ใส่สุดนะครับเราสู้เขาไม่ได้นะ เพราะว่าเขาเกาเราค่อนข้างแรงนะครับ ถึงเราจะแรง ฟันแรงก็เถอะแต่ว่าเราเป็นจังหวะจังหวะนะ อ้อยเขาแบบมาฟันเราแบบโชะโชะโชะตาย แต่เกาหลังเกาหลัง แล้วก็มังกรนะว่างๆเลยเห็นปะ โอเคอ้อยยังอยู่ข้างบนนะครับ โอเคเรียบร้อยไอ้ส่วนนะส่วนนะ เรียบร้อยครับ เกือบตาย โอเคดีแล้วเรามีอันติถ้าเกิดเมื่อกี้ผมไม่กดอันตินะเขาโดนผม สตันเลยอ่ะ โอเค เฮ้ยเกินไปเปล่าลิง โอเค ก็มาฟาร์มครับ ก็พยายามดู minimap นะการเล่น ทุกตำแหน่งนะ ดู minimap เพื่อตัดสินใจนะครับในการเดินเกมต่อไป เห็นไหมข้างบน2ข้างล่าง2ลิเลียนาหายผมก็เดาว่าลิเลียนาน่าจะอยู่ข้างล่างโอเคอยู่ตรงนี้ โอเคเขามาดักเขาเรานะตอนนี้ข้างล่างก็อยู่แค่2คนนะ โอเค ข้างบน2 1ลิง โอเคเอาเขาพุ่งงี้ตายนะครับเขาเห็นเราแล้วแต่เขาพุ่งเข้ามาทำไมไม่รู้ ก็โดนฆ่าเฮ้ยลิกเตอร์เก็บ2ในคนเดียว เกินไป เก็บไข่สักหน่อยไข่มังกรไข่มังกร เอาไปตีป้อมนะครับ โอเคตีป้อมก่อนแล้วค่อยฆ่าคนนะ โอเคเขาอยู่คนเดียวเขาอยู่คนเดียวก็ตายครับ โอเคสู้ไม่ได้นะ <laughs> ไม่ใช่สู้ไม่ได้ผมแค่เตียเลือดดิเพราะมันเกิดอันนี้พอดี โอเคก็มาเก็บ timing เหมือนเดิมนะครับแล้วก็พยายาม ดู timing ของเขาด้วยนะ สำคัญ คือบางครั้งถ้าเราไป เวทไม่ได้ก็ไม่ต้องไปฝืนเวทนะ เนี่ยข้างบนตัวนั้นเนี่ยผมจะไปต่อเขาเล่นนะแต่อย่าใส่สุดนะครับ ยกออกมาเนี่ย เห็นปะใส่แค่เนี้ยเฮ้ยเพื่อนโดนลิงลิงโชะโชะตาย โอเคแล้วก็เอามังกรเลยจังหวะนี้ ตอนนี้เราค่อนข้าง snowball นะครับเฮ้ย เราที่ยิงมันตีไป โอเค ตีไปตอนนี้ ตีตีตี โอเค ไปลุย โอเคต่อไปผมว่าจะออกเป็น The Beat ไม่ The Beat ก็จะเป็นไออันนั้นนะครับ ทารอนนะ The Beat กับทารอน เพราะว่าผมไม่ได้ใส่รูนดูดเลือดมานะครับต้องใส่ดูดเลือดไปสักนิด ทารอนดีกว่านะ ได้ damage นิดหน่อยได้ตีไวด้วย ตีแรงด้วยโอเคยิงตาย โอเคตีป้อมนะครับ เนี่ยเราออกโอมิอาร์มาเนี่ยเราพยายาม skill ตี skill ตีแล้วก็ตอนอยู่ในป้อมเนี่ยเราสามารถ skill ใส่ creep เพื่อเอาตีเร็ว จาก passive ได้นะ คือต้องใช้ passive ให้คุ้มด้วยนะการเล่น โอ้ยเมื่อกี้ผมกดตีไม่ติดเนาะ โอเคเราพยายามโยกกับป้อมเอาเลยนะแล้วกดดันเขาไป เรื่อยๆนะ มีจังหวะก็เข้าไปเอาป้อมได้นะครับฟันแล้วก็ออกอุ้ย รีบเกินนะหล่นเมื่อกี้ กระโดดอยู่ที่เดิมใช่ไหม ได้ทารอนแล้วนะตอนนี้ อีกชิ้นหนึ่งออกอะไรอ่ะ อันนี้แล้วแต่สถานการณ์นะครับถ้าเกิด อยาก safe safe ก็ออกตายเกิดนะ ถ้าอยาก โหดๆฟันแรงๆก็เฟเดทูธคีอย่างเงี้ย แล้วก็ อยาก ถ้าเกิด ทีมเขาแบบ damage เวทแรงอ่ะก็ออกกันเวทนะครับ โอเคจังหวะนี้ก็น่าจะจบแล้ว ก็ประมาณนี้ Nakroth เล่นไม่ยากครับ ค่อยๆเล่นนะฝึกเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่งครับ ผมก็ไม่ได้เก่งหรอก
An ally has been defeated.
โอเค แล้วก็มาเก็บเนี่ยข้างล่างไม่มีคนอยู่แล้วก็มา ทำเวฟไว้ ก็กลับไปนะครับ เราดาข้างในนะเพราะว่าเพื่อนเราตายไปถึง2คนนะ เขาก็ตายไป2แต่ว่าเลือดเราโลนะแต่เด็กก็ไม่มีเลือดแล้วก็กลับมาเซตใหม่ เพื่อบุกอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะจบนะ เหมือนเขาจะว่าลิงนะ <laughs> ทีมเรา คือจะเล่นกากเล่นไม่ดีมันคนเราไม่ได้เก่งทุกตานะครับ ขนาดผมยัง หัวร้อนเลย กว่าจะได้แต่ละตา ไว้เจาะแจ๊ะสักนิดหนึ่งครับก็ออกนะ คือเขาตามเราไม่ค่อยทันอยู่แล้วนะแต่ถ้าเกิดเขาโถมเราเนี่ย ผมว่ายังไงก็หนีไม่ทันนะ เอาเขาแข็งนะ แค่ไปหยอกๆนะ ถือว่า ได้แข่งลาวิวมาฟรีนะครับ โอเค ไปเราไปเล่นข้างล่างดีกว่านะครับ จะได้จบนะ ก็ไปตอดเลือดสักหน่อยนะจังหวะนี้ หารอนะรอจังหวะดีๆครับมุมมองดีอุ้ย เกือบตาย ดีนะลิงไม่อันติถ้าเกิดผมติดสตาร์เมื่อกี้ก็น่าจะตาย ให้เข้าไปฟันโชะออกนะ และอันติช่วยเพื่อนนะครับ เรียบร้อยได้อ้อยนะ โอเคผมได้หมัดละ ผมนี่กำหมัดเลยกำหมัดแต่ผมกำหมัดเข้าไปเลย อ้าวไวโอตายโอเค อุ้ยแรงแรง พอครับผมไม่ใส่สุดนะ เข้าแล้วก็ออกจะใส่สุดก็ ต่อเมื่อแบบจะจบจริงๆเนี่ยเห็นปะจะใส่สุดอย่างเงี้ย <laughs> โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป